สวัสดีค่ะพบกับบ่วงรักเล่ห์กามเทพ ตอนที่ ยี่สิบเก้า ภาคนางมาร ตระการมองดูบ้านหลังน้อยอย่างกังวล เพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคนในบ้านจะยังให้โอกาสเขาไหม หัวใจที่เคยเชื่อมั่นกลับห่อเหี่ยวจนน่าใจหาย เมื่อนึกถึงเรื่องที่เขาเคยทำเอาไว้ ตระการรู้สึกหวาดกลัวไม่น้อย หากชนันธิดาไม่ยอมอภัยให้เขา หากเป็นเช่นนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไรกับหัวใจตัวเองดี เข้าไปสิครับนาย นาวีกระตุ้นให้ผู้เป็นนายเดินเข้าไปในบ้านหลังเล็ก เขาได้แต่เอาใจช่วย ขอให้ชนันธิดาให้อภัยกับสิ่งที่เจ้านายของเขาทำผิดพลาดไป นั่นสิครับนาย ผมเชื่อว่าคุณสอนคงอภัยให้นายแน่ๆ หากนายไปขอโทษเธอตรงๆแบบนี้ สุทัศน์เอ่ยขึ้นอย่างให้กำลังใจผู้เป็นนายเหมือนกัน แม้จะรู้ว่าสิ่งที่เจ้านายทำไปมันเป็นสิ่งที่ผิด แต่เขาก็ได้แต่หวังไว้ลึกๆว่าชนันธิดาคงจะอภัยในสิ่งที่ผู้เป็นนายได้ทำผิดพลาดไป พวกนายคิดว่าชนันธิดาจะยกโทษให้ฉันไหมวะ น้ำเสียงที่พูดขึ้นไม่ได้มั่นใจนะ เมื่อนึกถึงสิ่งที่เขาทำเอาไว้กับเจ้าของบ้านหลังน้อยแห่งนี้ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับนาย ตระการถึงกับถอนหายใจออกมาดังๆ เพราะความกลาดกลุ้มกับปัญหาที่เขาเองเป็นผู้ก่อ การมาเจอหน้าและขอโทษผู้หญิงที่เขารักนับว่าเป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียว ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยขอโทษใครแบบนี้ และไม่เคยมีสักครั้งที่เขาต้องตามงอนงอผู้หญิง มาริสาจับจ้องร่างสูงใหญ่ที่เดินตรงเข้ามาภายในบ้านด้วยความไม่พอใจ ทุกเรื่องที่ผู้ชายคนนี้ทำเอาไว้กับเพื่อนเธอ ช่างเป็นอะไรที่โหดร้ายไม่น่าให้อภัยเอาเสียเลย ผู้ชายคนนี้ทำให้เพื่อนเธอต้องร้องไห้ และที่ทำให้เธอรู้สึกโกรธและชิงชัง เมื่อเห็นผู้หญิงคนใหม่ของเขามาต่อว่าเพื่อนเธอถึงบ้าน ตระการเดินมาหยุดตรงหน้ามาริสาอย่างลำบากใจ ไม่เคยเลยที่เขาจะต้องเจอกิริยาไม่เป็นมิตรเช่นนี้จากภรรยาของเพื่อน ชายหนุ่มไม่ได้มาที่บ้านนี้ เกือบเดือน ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม มีเพียงดอกไม้ที่เจ้าของบ้านเป็นคนปลูก มันออกดอกบานสะพรั่งอยู่เต็มต้น ใช่สิ ผู้หญิงคนนี้รักชนันธิดามากพอๆกับที่ชนันธิดารักหล่อน แล้วมีหรือเขาจะไม่เข้าใจในสายตาเกลียดชังคู่นั้น ผมมาหาสอน สอนอยู่หรือเปล่าครับคุณสา คุณยังมีหน้ามาหาเพื่อนฉันอีกเหรอ มาริสาตอบกลับอย่างไม่คิดจะรักษามารยาท ในใจรู้สึกรังเกียจผู้ชายตรงหน้านี้ไม่น้อย เธอไม่เคยเห็นชนันธิดาเสียใจเท่ากับเรื่องของตระการเลย ผู้ชายคนนี้คิดยังไงถึงยอมให้ผู้หญิงคนนั้นมาโวยวายต่อว่าเพื่อนเธอ พวกเขามีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนั้น ผมไม่ได้ตั้งใจนะคุณสา ผมรู้ว่าผมผิด ผมเลยอยากมาขอโทษสอนเขา ตระการบอกอย่างสำนึกผิด ขอโทษหรอคุณตระการ คุณรู้ไหมเพื่อนฉันไม่เคยซื้อของให้ผู้ชายคนไหนเลยตั้งแต่ฉันรู้จักยายสอน คุณเป็นผู้ชายคนแรกที่ยายสอนซื้อให้ ส่วนลูกน้องคุณนั่นถือว่ายกไป เพราะของที่ยายสอนซื้อให้มันเป็นการขอบคุณ ที่ลูกน้องสองคนของคุณคอยดูแลเขามาตลอด แต่สำหรับคุณมันต่างกัน ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจนะคุณสา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฉันไม่ทราบ แต่เท่าที่ฉันรู้คุณก็เลิกยุ่งกับเพื่อนฉันไปแล้ว หากจะบอกเลิกกัน ทำไมคุณถึงไม่มาบอกเอง ปล่อยให้ว่าที่ภรรยาของคุณมาบอกกับเพื่อนฉันทำไม มาริสาสติแตกเลยทีเดียว นึกถึงคำพูดของว่าที่ภรรยาของตระการ ที่ต่อว่าเพื่อนเธอเสียหายหายเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนด้วยความหงุดหงิด หากเธอไม่คิดว่าตระการเป็นเพื่อนกับแฟนหนุ่ม เธอคงเอาน้ำสาดหน้าไปแล้ว ผู้หญิงคนไหนคุณสา ใบหน้าคมสันปรากฏความสงสัยในคำพูดของมาริสาไม่น้อย คนที่เขารักและคิดจะแต่งงานด้วยก็มีเพียงชนันทิดาเท่านั้น และที่สำคัญเขาก็ไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับใคร นอกจากชนันทิดา ผู้หญิงคนไหนล่ะครับคุณสาบอกผมหน่อยได้ไหม ผมไม่เคยให้ใครหรือผู้หญิงคนไหนมาหาชนันทิดาเลย ผู้หญิงคนไหนน่ะเหรอ น้ำเสียงเขียวตะคอกใส่ตระการอย่างเหลืออด ดีแล้วที่ชนันทิดาคิดจะตัดใจจากผู้ชายคนนี้ มาริสาคิดในใจอย่างโมโห ก็คุณเพชรสุดที่รักของคุณไง กลับไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับผู้ชายงี่เง่าแบบคุณ อย่าเข้ามาวุ่นวายกับเพื่อนฉันอีก ฉันไม่ต้องการให้ยายสอนกลับไปคืนดีกับคุณ คุณมันงี่เง่า ไม่รู้จักเชื่อใจคนที่คุณรัก ในเมื่อคุณเชื่อคนอื่นมากกว่ายายสอน ก็ไปจากชีวิตเพื่อนฉันซะ อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันอีก แต่ชนันทิดาเขาเป็นเมียผมนะคุณสา คุณจะมาไล่ผมแบบนี้ไม่ได้ ผมต้องการคุยกับชนันทิดา ไม่ได้มาฟังคุณด่าผมนะ ตระการเริ่มหมดความอดทนแล้วเหมือนกัน การที่เขามาที่นี่ก็เพียงเพื่อต้องการเจอชนันทิดา ต้องการขอโทษหล่อนก็เท่านั้น แล้วยายบ้าตรงหน้าเขานี่เป็นใครกันถึงได้มาโวยวายใส่เขาเปล่าๆแบบนี้ เป็นเมียเหรอคะ ฉันว่าคงไม่ใช่มั้ง หากยายสอนเป็นเมียคุณ แล้วทำไมว่าที่ภรรยาของคุณถึงมาพูดใส่หน้าเพื่อนฉันล่ะ ว่าอีกไม่นานพวกคุณจะแต่งงานกัน คุณจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไง ว่ายายสอนเป็นเมียคุณ เท่าที่ฉันรู้มายายสอนไม่เคยเข้าพิธีแต่งงานกับใคร มาริสา ตระการถึงกับกำหมัดแน่นด้วยความเดือดดาลกับคำพูดของผู้หญิงคนนี้ ชายหนุ่มเริ่มสงสัยเสียแล้วสิว่าราชวินเคยเจอภาคนางมารร้ายของมาริสาหรือเปล่า หากเพื่อนเขาเจอจะยังรักหล่อนอยู่ไหม มาริสาปล่อยสายน้ำลงก่อนจะเดินมาจนเกือบชิดร่างสูงใหญ่อย่างรังเกียจ เธอเกลียดผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาทำร้ายชนันทิดา ที่ผ่านมาเธอและชนันทิดาต่างก็ดูแลกันมาเสมอ ตอนแรกก็คิดว่าตระการน่าจะรักชนันทิดาแต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่คำพูดของผู้ชายเห็นแก่ตัว ใบหน้าหวานซึ้งแต่แววตาวาวโรดจับจ้องใบหน้าคมสันอย่างโมโหและชิงชัง คุณรู้ไหมว่ายายสอนมันเผาเสื้อผ้าชุดนั้นแล้วเผาไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง และยายสอนก็พูดกับฉันว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่มีคุณ ฉันอยากให้คุณตัดใจจากเพื่อนฉันซะเพราะยายสอนน่ะใจแข็งมาก ยิ่งมาเจอว่าที่ภรรยาของคุณตามราวีถึงบ้านแบบนี้แล้วรับรองได้เลยว่าคุณไม่มีทางทำให้ยายสอนกลับมารู้สึกดีๆกับคุณได้หรอก มาริสาลอบถอนหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยหญิงสาวไม่คิดเลยว่าการสนทนาของเธอและตระการในครั้งนี้จะทำให้เธอรู้สึกเสียพลังงานมากมายขนาดนี้ สอนเขาเผาชุดนั้นจริงๆหรอชายหนุ่มเหมือนกับไม่เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินชนันทิดาเผาเสื้อผ้าที่ซื้อให้เขาทิ้งไปอย่างนั้นหรอ หล่อนคงไม่ได้ตัดเขาออกไปจากใจด้วยหรอกนะ ตระการคร่ำครวญอยู่ในใจอย่างปวดร้าว ใช่ค่ะยายสอนเผาชุดสูทนั้นแล้วคุณโตเธอก็อยู่ชุดสูทตัวนั้นไม่ใช่บาทสองบาทแต่ยายสอนก็เผามันทิ้งยายสอนเป็นคนใจแข็งเกลียดคนหลอกลวงคนเอาแต่ใจตัวเอง และที่สำคัญยายสอนเกลียดคนเจ้าชู้ทำตัวสามสอนมั่วไปวันๆ ตระการเจ็บจนพูดไม่ออกทีเดียวกับคำพูดของมาริสา สิ่งที่เขาได้ยินมันเป็นสิ่งที่เขาทำให้ชนันทิดาเห็นแล้วทั้งนั้นจากนี้ไปเขาจะเริ่มต้นตรงไหนดีหากจะให้มาริสาช่วยก็คงหมดสิทธิ์เพราะหล่อนคงเกลียดเขาไปแล้วเช่นกัน คุณสาถือว่าผมขอร้อง ผมขอคุยกับสอนเขาหน่อยได้ไหมครับ คงไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ใช่สาจะไม่ช่วยนะคะแต่ยายสอนไม่ได้อยู่กับสาที่นี่แล้ว ยายสอนออกไปเช่าคอนโดอยู่เกือบสองอาทิตย์แล้วส่วนจะเช่าอยู่แถวไหนฉันก็ไม่ทราบเพราะยายสอนบอกว่าอีกไม่นานฉันจะรู้เอง ถ้าคุณรักเพื่อนฉันก็จัดการเคลียร์กับว่าที่ภรรยาของคุณให้เรียบร้อยอย่าให้แม่นานเข้าไปวุ่นวายต่อว่ายายสอนอีก ส่วนคุณจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรกับยายสอนฉันไม่ขอรับรู้เพราะทุกอย่างคุณเป็นคนผิดที่ไม่คิดจะถามยายสอนแต่ดันไปเชื่อคนอื่น ฉันว่าวันนี้คุณกลับไปก่อนเถอะถึงคุณจะเข้าไปนั่งรอยายสอนในบ้านคุณก็ไม่ได้เจอยายสอนหรอกเพราะยายสอนไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มาริสานึกถึงใบหน้าสวยที่โปะแป้งหนาเตอะอย่างหมั่นไส้ยิ่งคำพูดที่หล่อนต่อว่าชนันทิดาอีก ถ้าไม่ติดว่ายายสอนขอร้องไว้เธอคงตบผู้หญิงคนนั้นไปแล้วหลายชาติ ผู้หญิงบ้าอะไรไม่มีเหตุผลอายุก็ไม่ใช่น้อยแก่กว่าพวกเธอตั้งหลายปีแต่ทำไมไม่รู้จักคิดบ้างทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดเช่นนั้นมันไม่สมควรเลย มาริสายืนมองจนตระการเดินกลับไปขึ้นรถอย่างเห็นใจ ถึงเธอจะไม่ชอบนิสัยเจ้าชู้ของชายหนุ่มก็เถอะแต่อย่างน้อยชนันทิดาก็รักผู้ชายงี่เง่าคนนี้ เฮ้อ เสียงลอบถอนหายใจดังเล็ดลอดหลุดออกมาจากเรียวปากบางก่อนจะก้มลงมาหยิบสายน้ำขึ้นรดน้ำต้นไม้และดอกไม้ที่เธอและชนันทิดาร่วมกันปลูก เช้าวันต่อมา ชนันทิดาก้าวเท้าเข้ามาภายในบริษัท หญิงสาวรู้สึกแปลกใจไม่น้อยเมื่อเดินเข้ามาถึงห้องทำงาน สายตาของเพื่อนพนักงานนับสิบคู่จ้องมองเธออย่างแปลกประหลาด สร้างความงุนงงให้หญิงสาวได้ไม่น้อย แต่พอเห็นว่ามีใครยืนอยู่ภายในห้องทำงานของเธอชนันทิดาก็เริ่มที่จะเข้าใจสายตาแปลกๆที่ทุกคนหันมามองเธอ มาทำงานเช้าเหมือนกันนี่ชนันทิดาน้ำเสียงแหลมเอ่ยขึ้นขณะหันมามองศัตรูที่เธอเพิ่งเขี่ยออกมาให้พ้นทาง เพชรน้ำหนึ่งจ้องมองชนันทิดาอย่างชิงชังเพราะรูปร่างหน้าตาของชนันทิดาไม่ได้ต่างไปจากอารยาเลย ไม่ว่าจะโครงหน้าแววตาหรือแม้แต่ความสามารถ ผู้หญิงคนนี้เหนือกว่าเธอทุกด้านเพชรน้ำหนึ่งคิดอย่างเจ็บใจ ค่ะชนันทิดาตอบรับสั้นๆไม่ได้สนใจเพชรน้ำหนึ่งมากนัก เพราะหญิงสาวไม่คิดว่าเธอจะต้องอ่อนข้อให้กับผู้หญิงคนนี้ ในเมื่อหล่อนไม่ได้เป็นเจ้านายของเธอเสียหน่อย มันจะมากไปแล้วนะชนันทิดาเธอจะมาเดินหนีฉันแบบนี้ไม่ได้นะเธอไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร ใบหน้าสวยฉายแววบึ้งอย่างไม่พอใจกับท่าทางถือดีของชนันทิดา เพชรน้ำหนึ่งใช้มือดึงร่างของชนันทิดาให้หันมาเผชิญหน้ากัน หันมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะชนันทิดา เอ๊ะชนันทิดารู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรงกับกิริยาอันหยาบกระด้างของผู้หญิงคนนี้ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันกับคุณต้นเป็นอะไรกัน รู้ค่ะว่าคุณคิดจะจับคุณต้นถึงขนาดยอมถอดเสื้อผ้านั่งยั่วท่านประธานถึงในห้อง แค่นี้ดิฉันก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าคุณคิดจะทำอะไร คำพูดของชนันทิดาทำให้พนักงานที่ยืนฟังถึงกับอึ้ง เมื่อรู้ว่าผู้หญิงร่างเล็กหุ่นอวบอั่นผู้นี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ในบริษัท เพชรน้ำหนึ่งจ้องมองชนันทิดาด้วยแววตาวาวโรจน์นึกเกลียดผู้หญิงปากเสียคนนี้ไม่น้อยแต่คนอย่างเธอน่ะหรอที่จะยอม ในเมื่อลงทุนถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ต้องได้ตราการเป็นของเธอสิ ฉันเป็นเมียของคุณต้นฉันกับคุณต้นจะทำอะไรกันมันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ ฉันว่าเธอน่าจะรู้ตัวเองดีนะชนันทิดา ว่าเธอมันก็เป็นแค่ของเล่นของคุณต้นเท่านั้นพอเขาเบื่อก็ทิ้งมันอย่างไม่มีค่า หรอคะแต่ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าดิฉันไร้ค่าจริงหรือเปล่าเพราะสำหรับฉันคุณก็ยังเป็นคนนอกระหว่างดิฉันกับคุณต้นนะมันมาไกลกว่าที่คุณคิด หากคุณอยากได้ตัวคุณต้นจนตัวสั่น ก็ไปบอกให้เขามาเซ็นใบหย่าให้กับดิฉันเสียทีสิคะอย่าปล่อยให้มันค้างคาอยู่แบบนี้ ชนันทิดาส่งยิ้มเจ้าเล่ห์แววตาแฝงไปด้วยความสะใจ สายตาคมจ้องมองใบหน้าสวยที่ยืนเบิกตากว้างอ้าปากค้างจ้องมองเธออย่างตกตะลึง ใช่ว่าจะมีเพชรน้ำหนึ่งเท่านั้นที่ยืนอึ้งไปกับคำพูดของเธอ พนักงานที่ยืนฟังต่างก็มีอาการไม่ต่างจากเพชรน้ำหนึ่งนัก ไม่จริง คุณต้นไม่มีทางจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอย่างเธอหรอกชนันทิดา ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรถึงทำให้คุณต้นยอมจดทะเบียนสมรสกับเธอ น้ำเสียงของเพชรน้ำหนึ่งสั่นไปด้วยความโกรธ หญิงสาวไม่เคยคิดเลยว่าตระการจะทำร้ายเธอด้วยวิธีนี้ แต่เธอจะเชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนี้ได้แค่ไหน บางทีหล่อนอาจจะโกหกเพื่อที่จะเอาชนะเธอก็เป็นไปได้ เธออย่ามาโกหกเลยชนันทิดา คุณต้นไม่มีทางตกหลุมพรางจดทะเบียนกับเธอหรอก เพราะผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยก็คือฉัน หรอ ชนันทิดาพยักหน้าอย่างเข้าใจ ฉันว่าเรื่องนี้คุณต้องไปถามคุณต้นเธอแล้วล่ะค่ะ เพราะดิฉันเองคงไม่สามารถตอบคำถามอะไรของคุณได้ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ มันเป็นเรื่องภายในครอบครัว คนนอกอย่างคุณไม่มีวันเข้าใจหรอก จบตอนที่ยี่สิบเก้า